ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับนากอเนาะค่ะ นากอเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นผู้บ่าวเก่าเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นกับฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบินเพิ่นว่าเนาะค่ะขึ้นแล่นแบบแห้งเพิ่นว่าเนาะค่ะหอแบบแห้งเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นกะ ไปลงหม่องที่ไกลๆเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นกะฝันเห็นกบนำเนาะค่ะเนาะกบเพิ่น มีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของนกอสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนกอพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะนกอค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะนกอสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็เดินทางมาหานากอเนาะค่ะเนาะได้ยินข่าวว่านากอนี่ฝันค่ะท่านผู้ชมฝันรอบนี้ได้ทั้งเลข สามตัวแล้วก็สองตัวเนาะนากอเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของนากอสิเป็นไปเป็นมาจังใดก็ให้นากอเว้าสู่ฟังค่ะ
จ้า จ้าทั้งทั้งล่าง
นากอฝันว่าจังใดคะ
ฝัน ฝันว่าตัวเจ้าของมัน อยู่ในห้วยเนาะ อยู่ในห้วยเห็น ตู้ตั้งน้ำหอมหลายหลาย จักน้ำหอมอีหยังแหน่แล้วว่าพ่อบ่าวซื้อให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อบ่าวซื้อมาให้ใส่เนาะเอามาไว้บัด
ค่ะ
ตัวเจ้าของเอื้อยอันนั้นเพิ่นก็เอามาใส่นำบัดนี้เอามาใส่ไว้เพิ่นหัวพากันหัวบัดนี้ โอ้ยเอาขวดน้ำหอมขวดหมดแล้วเอามาใส่ข่อยเฮ็ดหยังน้อข่อยว่า
ค่ะ
ข่อยก็มื้อนี้ตัวข่อยก็เก็บทิ่มเนาะ
ค่ะ
ตัวขวดมันหมดเนาะ
ค่ะ
เก็บทิ่ม เก็บเอาแต่ตัวน้ำหอมที่มันบ่ทิ่มนะที่มันยังหลายๆนะเอามาตั้งไว้อยู่เทิงบัดมันเป็นตู้ใส่น้ำหอมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแป้นมันมีกระจกมันมีหยังปิดเด้
ค่ะ
มันเป็นมันนี่ด้านล่างนั่นเก็บทิ่มหมดกลางนั่นบ่มีน้ำหอมยังอยู่เทิง3-4ขวดเอามานี่ตัวของกระยางมานี่มือก็ไปบายเนาะไปจับน้ำหอมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มือก็เป็นหาเนาะ
ค่ะ
มือหาจับไปจับน้ำหอมมาน้ำหอม3-4ขวด
ค่ะ
ยาวอยู่ยาวซ้ำยาวซ้ำนี่แหละ ถ้ายาวนี่ซ้ำนี่แหละ
ค่ะ
ยาวแน่อยู่ขวดน้ำหอม จับหยิบเอามาอันหนึ่งไปมาสีใส่จักรแหล่เจ้าของสีด ที่ไปสองขา สีดแล้วมานี่ ในน้ำหอมน่ะขึ้นแล้วนี่ขึ้นน้ำจากห้วยไป ขึ้นจากห้วยย่างเป็นทางเนาะเป็นทางทงหน้าเนาะ
ค่ะ
มันนี่ไปเห็นไปเหยียบไปพาเข้าไปในน้ำโบกน้อยๆน้ำฝนตกใหม่ๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปเหยียบกบแล่นออกว่ะ แล่นออก
อืม
จากวู้กบมีตัวใหญ่มานี่แล้วข่อยสิมาเอาน้ำกลนข่อยว่า
ค่ะ
ตัวนู้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันย่างไปเห็น ผู้บ่าวซ้ำหน่อยเพิ่นนั่งยังอยู่นั่งก้มเงยอยู่เด้
อืมเพิ่นอยู่จักคนนะกอ
อยู่ผู้หนึ่ง
อยู่คนเดียวเนาะ
คนหนึ่งเออ
อืม
แม่ก่อนนี่กับผู้หนึ่งย่างไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ย่างมานี่ เห็นเขาปล่อยลักปล่อยน้ำตรงหน้างานหน้าออกแบบ
อืม
ปล่อยลงห้วย เห็นน้ำหอมข่อยไปจักดอก ปล่อยลงแนมไปอู้ยน้ำจะอ่างมาในห้วยท่วมเต็มหมดล้นหมด
ค่ะ
ค่ะ
ปีดน้ำหอมนั่น ท่วมหมดโอ้ยจะเอาไปปล่อยน้ำยังน้ำหอมข่อยเลือดข่อยว่าท่วมหมดอโลดข่อยว่า
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ปากบัด ข่อยจักเท่าอันนี้จะปล่อยเหียงนอน้ำนอข่อยว่า
ค่ะ
ลักเอาน้ำลงห้วยหมดแล้วน้ำหอมข่อยหมดละท่วมหมดตัวนี้ข่อยว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เครียดมันโตเจ้าของเครียดเนาะ
ค่ะ
เครียด
อยากน้ำหอมบ่ยั่งเนาะ
เครียดน้ำหอมบ่ยั่ง
ค่ะ
ค่ะ
ผู้บ่าวน่ะก็นั่งเป็นผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเจ้าของก็ย่างกายไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นนั่งกลมโล่งเลยเพิ่นยองๆเพิ่นลักปล่อยเลยเด้ มันเป็นทอเป็นวงกลมเนาะ
ค่ะ
อืม
วงกลมน้ำมันไหล ไหลเข้าไปลงห้องแบบ เต็มเงินน้ำคูณเล่ๆแบบ
ค่ะ
ตัวเจ้าของก็ย่างกายไปเครียดแบบ
อืม
ไปหอดพูนย่างกายไปเนาะ
ค่ะ
ลงหวยทั้งพุ่นอีกบัด
ค่ะ
ว่าสิเมื่อเฮือนอยากเมื่อเฮือน
ค่ะ
บัดนี้ผู้บ้านน่ะเพิ่นมักข่อยบัดนี้
อื
ค่ะ
เพิ่นมักกันเด้
ม
ค่ะ
เป็นผู้บ่าวส่ำน้อยบ่ค่ะ
เออเป็นผู้บ่าวอายุหลายแต่ว่ารูปหล่อ
โอ
ค่ะ
ผู้บ่าว
้แต่รอเนาะ
ค่ะ
พาขึ้นเครื่อง รถเป็นจรวดบัด
ค่ะ
พาเมื่อเฮือนว่าจะฮอดไวเพิ่นว่าปะขึ้นนำข่อยเพิ่นว่า
ค่ะ
ขึ้นเพิ่นก็ขาวเพิ่นขึ้นข้างหน้า
ค่ะ
ตกข่อยตัวนู้นอยู่ข้างฝากทั้งพี่
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นในจรวดบ่เคยขึ้นก็ได้ขึ้นเจ้าจรวดนั่นก็ได้
ค่ะ
เพิ่นขับว่าเพิ่นขับแล่นขับไปนำทางไปพูนตัดลูกตาบอกไกลหนึ่งทางก็ดีเด้
อืม
ค่ะ
หมุนพวงมันไล่ไปอุ้ยไวขนาดเป็นจรวดเป็นรถเป็นหยังอะโลด
เป็นรถบ่ค่ะบ่
เป็นรถแต่คือจรวดบัดนี้คือเครื่อง
ค่ะ
ค่ะ
บินคือจรวดแต่ว่ามันเป็นรถจรวดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือที่เขาเล่นเกมในออกโทรทัศน์เขาขี่รถที่จรวดอย่างกันไวๆนะนั่นน่ะ
อืมค่ะ
มัน ขี่ออกไปบึ้นไปขี่ไปนำทางไวขนาดหอดพูน
ค่ะ
หอดไปจนมันนี่ลงจักลงตอนใดบ่
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ลงจักลงตอนใดหูเมื่อตีได้
ค่ะ
ลุกขึ้น
หรือว่า
อืม
ตื่น
สิเป็นเลขบน
เรียกบนแล้วค่อยว่านอกจรวด
ค่ะ
เพราะว่าเป็นจรวดเนาะ
มันสูงเนาะ
ค่ะ
แนวเพิ่นเหาะเนาะ
จรวด มันเหาะขึ้นเลยเด้มันลอยเป็นนำทางเด้
แม่นก็เลย ค่ะ
ค่ะ
คนขับก็ผู้หนึ่งคนขับ
ค่ะ
มันนี่มายิ่งก็คือข่อยขึ้นนู้นเนี่ยผู้หนึ่งเป็น
ค่ะ
ค่ะ
สองเนาะ
ค่ะ
ผู้ชายก็หนึ่งเด้
ค่ะ
คนก็หนึ่ง ผู้หญิงก็หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันผู้หญิงกับผู้ชายคือตะกี้เคยฝันเนาะเห็นอันรถเมล์มาน้ำหนามเนาะ
ค่ะ
ผู้ชายก็สี่ข่อยว่าเนาะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็นึกมันออก14เนาะ
ค่ะ
เนี่ยมันเป็น11เด้นี่
ค่ะ
อืม
11ว่ามันบอกเกี่ยวกันมันเป็นผู้หญิงหมดเด้ มันเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเด้ไปขี่ไปนำกันขี่จนหอดเด้
ค่ะ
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 จนได้ลงอีหลีเด้นี่
จนได้
ค่ะ
จนลงจากเครื่องบินเป็นรถเป็นจรวด
ลง ขี่ไปแล้วก็ลงเนาะ
เออ
อืม
จนได้ลง
ค่ะ
ค่ะ มันนี่ผู้ชายก็ขับทางพุ่นเป็นคนเกาหลีบัดนี้
โอ้เป็นคนเกาหลี
เป็นผู้บ่าวบัดนี้
เป็นผู้บ่าวเกาหลีเนาะ
เป็นผู้บ่าวเกาหลีบัดนี้
ค่ะ
บ้านนี้ถ้าให้นักกอแปลนะก็นักกอสิแปลตัวไหน
รูปหล่อพร้อม
11ติล่ะ
11
11ติล่ะ
ค่ะ
จ้ะข้อยว่าก็คือคัน11คันเป็นเครื่องจรวดนี่มันบ่เป็นศูนย์เด้เขาสิว่า01ก็บ่แม่นเด้
ค่ะ
แต่ว่าสิแม่นบ่จ้ะแต่ข้อยว่าข้อยแปลว่า01ก็มีข้อยว่า งวดนี้แม่นกับ11
01
01กับ11
แม่น
011บ่นะกอ
01 01กับ11
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องจรวดน่ะมันเป็นมันลอยไปนำน่ะมันเป็นผู้ชายขับที่เขาขับเด้
ค่ะ
แล้วมันสิเป็นศูนย์เด้จรวดมันบ่มีหยังเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันสิบ่ฮู้เลยว่าเราแปลแต่มันออก
ค่ะค่ะ
มันสิเป็น
ค่ะ
ค่ะ
01จรวดก็ศูนย์เด้
ค่ะ
กะกะกะนะก็ค่ะนะ
น้ำก็หนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็กะว่ากะมาพ้อกบเนาะบัดนี้เนาะ
นั่น แม่นมาพ้อกบบัดนี้
ค่ะกะมาพ้อกบ
บ้านนกอนี่ ขึ้นเครื่องบินนี่นกอนี่สิแปลเป็น 011หรือว่า
แม่น 01
อืม
แม่
01
ค่ะ
01กับ11
กันสองตัวกะ11ตัดเอา
ค่ะ
11 แม่น
เนาะ ค่ะตัดหน้าตัดหลังเอา
ตัดหนังเอาก็มันนี่มาทางพี่ยังมันเป็นเห็นกบบัด
ค่ะ
กบก็หลายแต่เราก็นับบ่ได้มันหลายโต
ค่ะ
มันเป็นน้ำบกเป็นฝนมันตกลงใส่นะ
ค่ะ บ้านนี้
ค่ะ
แม่น
กบนี่
619บ่
ก็เป็นเก่าเนาะ
เป็นเก้าเนาะกบ
ค่ะ
ค่ะกบเป็นเก่า
ว่า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ แต่ว่านักก็ว่าจังไดก็619บ่ว่าหั่น
619
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่า
619
หกนี่สิมาจากผู้ชายเต็งน้ำเลยนะก็
แม่น ใส่เป็นน้ำกับผู้หนึ่งคือกัน
ค่ะ
ค่ะ
มันนี่ตัวหนูตัวข่อยนี่ก็เป็นหนึ่งคือกัน
กะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
บาดนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือกันก็ขึ้นจรวด
ค่ะ
ก็ 11คือกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันนี่มาพ้อเอื้อน่ะสองคนกับสองมันยิ่งได้น่ะสอง
ค่ะ
ค่ะมีหญิงสอง
มันนี่ตะกดตัวข่อยนี่ก็เป็นสาม
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
เป็นมันจะเป็น31เด้บัดนี้
อืม
31
31ผู้ชายมันอยู่นั่นผู้หนึ่งผู้หญิงสามคน31มันนี่มันยังมาเห็นกบอีกเห็นผู้ชายนั่งผู้หนึ่งอีก มันนี่ตัวหนูตัวข่อยกับผู้หนึ่งก็เป็น 11
ค่ะ
ค่ะ
ไปเห็นมันเห็นรถจรวดก็11คือกันกัน01เพราะว่าจรวดมันเป็นศูนย์น้ำมันเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
จรวดเป็นศูนย์คนสองคนมันเป็นสอง
อืมแล้วแปล
ค่ะ
แต่ว่ามันสิเป็นมันสิบ่แปลแบบนั้นเลยเด้เพราะว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงเด้
ค่ะ
เพราะว่าผู้ชายกับหนึ่งคือกันผู้หญิงกับหนึ่ง
ค่ะ
แม่นกันแปลจรวดนี่ก็เป็นศูนย์ มันในน้ำก็เป็นหนึ่งออกจากน้ำบินออกจากน้ำจากห้วย
ค่ะสรุปตัวเลขของนา
ค่ะ ค่ะ
แม่น
กอก็สิมี
แม่น
619แล้วก็
619
31เนาะค่ะเนาะแล้วก็ 0111 ค่ะ
31 กับ 0111
อายุนากอจักปีแล้วค่ะ
47
47แต่ว่าก็แอดก็ขอเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ
แม่น เนาะ
ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่านากอเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในห้วยนั่นผู้หญิงสองคน
แม่น
แล้วก็รวมกับนากอผู้หนึ่ง
ก็เป็น 31
ก็เป็นสามนะคะบานี้ กะผู้หญิงกะนำสี่เนาะ
นำสี่
สำหรับตัวแอดเองค่ะ เป็น 43 กะให้ท่านผู้ชมกันไว้นำแน่ค่ะ
แม่น แม่น
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้ากอหลายๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลข แนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้ากอเนาะค่ะ น้ากอนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่เครื่องบินเนาะค่ะ ขี่จรวดเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ขี่ไป เพิ่นก็ไปลงทางหน้าเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของเพิ่นก็ 619 011 31 43 01 อายุของน้ากอกะ 47 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม 16 มีนา 2567 ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย เฮงเฮงปังปังไปกับความฝันของน้ากอเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ